ยุคติดขือ ยุคที่มีบุคคลดังกล่าวมาเกี่ยวข้อง เช่น เจมนักวาร์ปขี้หลงขี้ลืม
สายซุ่มสายซุ่มที่ซุ่มไม่ปิดจ้า
พี่หมีเป๋าปาเกม และกิมจอมพลัง เพราะพวกเราคือ ชมรมคนติดคือติดคือติดคือ
ไปไหนเจ้าเหยื่อ
อืมไปข้างล่างแล้วอืม
ไปเก็บไปเก็บไปนี่ก่อนเครื่องเครื่องเครื่องแก๊สจะหมดแล้ว
ไททันโมกุลนะ <laughs> จักรวาลไหนเนี่ย
อะไรวะท่านงงคุณคืออะไร
นี่ไททัน
คืออะไรวะท่านงงคุณโอ้ย
ซุปเปอร์ไซยาสาม
ซุปเปอร์ไซย่าซุนโกคู ไม่มีระวังด้วยพลังขึ้นเต่า เฮ้ยถ้าเกิดพลังขึ้นเต่าซุปเปอร์ไซย่าสามแล้วร่างกายระดับนั้น ระวังนะเว้ยมันปล่อยที่อาจจะโลกแตกเลยนะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกมันอยู่ฝั่งนี้ถึงจะโลกแตกก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อืม
อุ้ยมีใครสาจะตาย โอ้ย
อืม
เฮ้ยไม่เป็นไร เคถ้าเดเลนฆ่าตาเดดีเอ้ยเดี๋ยว เอเลนเป็นซูเปอร์ไซย่าสามฮะ ถ้าเกิดมันบินในเรื่องคามานาสุทาน่าจะไม่จบง่ายๆนี่นี่ ไททันหายไปไหนแล้วเนี่ย มา โอ้สัตว์จัดเกียร์มาเพื่อฆ่าไททันชิตเตอร์เลยแต่ไททันชิตเตอร์หายไปไหน แก๊สหมดแก๊สหมด โอ้ย ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ต้องเป็นแอนนี่ แต่ท่านหญิงว่า
เออเออ
เออเมื่อกี้ นี่แบบตายควายๆก็งงกับท่านหญิงเมื่อกี้ โอ้ย เอ้าล็อกไงอ่ะ กด delete ไงวะ เอากด Z
อืมได้เป็นไททันอีกแล้วอืมมาแล้ว มาเลลุม
โอ้ยมั่วซั่วมั่วซั่ว โอ้ยตายแล้วจะตายแล้วกูมัน
มีไททันมาเลกี่ตัวเลยดูดิ
โอ้โหที่มันมาเลยแม่งเยอะเกินการชิบหายเลย
โลฝรั่งมาเลยังไงล่ะโลมาเล
พลังมาเลย ยึดไปทางนั้นเลยนี่นะ
อ่า เอามันไป อือ
โอ้ย
อือ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่า
ต่อเลยเนี่ยตัวเนี้ยใครไม่รู้
ตรงนี้ต้องรถถังแล้วอ่ะรถถัง เฮ้ยเอเลนมาแล้วเอเลนมาแล้ว เอเลนมาแล้ว
อ้าวไปเรียนได้แล้วเหรอ
อื อมา
อ้าวนู่นเหรอครับอยู่นู่นนะครับน้อง
เอเลนมาลี เอเลนมาลี อืมชาวมาลี
เออล่วงไปเลย มาเรียอะไรอ๋อ
อะไร
เจ็บแสบเจ็บแสบเล่นร้อนอย่างนี้ต้องจ้า มือเสร็จแล้วอีเลน อ่าเมียคนนี้หึงโหดขนาดไหน ปูพรมไง เอเลนอยู่ไหนวะ เฮ้ยเอเลน ยังอยู่ป่ะ
เอเลนล่วงไปแล้ว
ยังอยู่ป่ะไปแล้ว
เอเลนเป็นไททันวิปริตแล้ว
ชัดเจนแล้วไอเลนแม่งคิดไปแล้ว เดี๋ยวไล่เอเลน รุ่นเมมาเรมันไม่เข็ด มันใช้ไม่ออกอีกแล้ว เฮ้ยมีกระสาหน้าตาน่ากลัวมากเลยว่ะกลัวจ้า ผมมีกระสาตาเรืองแสงมันน่ากลัวจังวะ เฮ้ยดูพอยกูดีพี
อืม
พอยกูไม่เหมือนข้าวพันคนแล้วอะ ทำหมดแล้ว
อืมโอเอเทียอีกแล้วอ่ะอ่า
นี่แกไปเรื่องเอเดียชนะอีกแล้ว
ให้มารีหน่อยก็ได้ <laughs> มารี
ไปรุ่นเอลเดียเอลเอลอ่อนไปรุ่นเอลอ่อน
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เพื่อนคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีแฟนครับเย้